นี่ครับพี่น้องครับเนี่ยบุ้ยเป็นตะสอนให้ครับผมเนี่ยข้าวเจ้าสายพันธุ์ใหม่ล่าสุดครับพี่น้องครับเนี่ย ข้าวเจ้าหอมสยามครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องพ้องปายที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผมจากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับและก็ TikTok ครับผม ที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร แชนแนล ครับยืนยันยืนหยัดและก็ยืนหนึ่งเรื่องของการทำนาครับต้อง แฮปปี้ การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้องครับสำหรับบ่ายมื้อนี้ครับผมนี่บุ้ยครับผมตื่นตาตื่นใจครับพาพี่น้องป้องปายทั่วประเทศครับผมนี่ มาเยี่ยมชมแปลงของพี่น้องเกษตรกรนะครับ เป็นน้องนุ่งนะครับเป็น พ่อฮักแม่ฮักนะครับอีกผู้หนึ่งเนาะ ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพิกัดนี่อยู่บ้านหนองโน่ครับผม ตำบลชมสะอาดนะครับอำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับนี่เนาะสำหรับพื้นที่หมองนี้ครับนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรเพิ่งมีโอกาสนะครับได้มา อยู่ในพื้นที่ อำเภอเมยวดีนะครับเป็นครั้งแรกเนาะขนาดอยู่ใกล้กันครับพี่น้องครับ สารคามกับร้อยเอ็ดนะครับแต่ว่าพื้นที่อยู่หมองนี้นะครับก็ เพิ่งมีโอกาสนะครับได้มาครับมาเยี่ยมยามพี่น้องป้องปายเนาะเอาก่อนเฮาสิไปเว้าจานะครับเกี่ยวกับเรื่องของแปลงเขานะครับนี่เห็นบ่ครับนี่ ตื่นตาตื่นใจครับพี่น้องครับนี่ ข้าวเจ้าหอมสยามนะครับข้าวเจ้าพันธุ์ใหม่ที่มาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับ เอาไปพบไปพ่อกับพ่อฮักแม่ฮักนะครับเนาะ ตอนบ่ายๆสำหรับมื้อนี้หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรก็มีโอกาสนะครับ ผ่านมานะครับทั้งที่มาเยี่ยมยามพี่น้องป้องไปเนาะ เอาครับผมสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับผมสวัสดีครับผมครับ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  กำลังเฮ็ดหยังอยู่ครับนี่
กำลังลกเอาเขาเอาเขาไปสาบ
อ่านั่นประการแรกนี่เพิ่นลกหญ้าไปนำ
หญ้าไปน้ำลก
แล้วก็ย้อนเอาเข่านี่ครับผมพี่น้องครับนี่ ย้อนเอาเข่า เพื่อสิเอาไปไปดำเนาะ นี่ครับพี่น้องครับนี่ ป้านี่เห็นบ่ เข่าท่าแล้วนี่ เออนี่นี่นี่ครับผม ปกติแล้วนี่ครับผมนี่ เข่านี่เป็นเข่าหน้าหยอดนะครับซึ่งกสิมีหญ้านะครับพอสมควรเนาะ ดังนั้นนี่คุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็เลยอ่า ทำการย้อนเอาเข่านะครับเพื่อสิเอาไปดำนะครับอีกหน้าหนึ่งเนาะ ในขณะเดียวกันนี่เพิ่นก็ลกหญ้าไปน้ำเนาะ นี่ครับผม ก็เลยเห็นในป่าเขางามแบบนี้เนาะ เอาครับสำหรับช่วงนี้พบกับน้องนุ่งนะครับเจ้าของที่นาของเฮาครับสวัสดีครับน้องตุ๊กครับผมเอาบัดนี้เฮามาเว้าจานะครับเกี่ยวกับเรื่องของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับของเรานี่เนาะเอาความเป็นมานิดนึงนะครับว่าได้เมล็ดมาได้จังไดนี่เนาะสำหรับหอมสยามเฮา
มาจากศูนย์ศูนย์กะกลุ่มแนะนำมานะคะกลุ่มน้ำกันเนี่ยค่ะ
เป็นกลุ่มผลิตข้าว
แมนค่ะ
ก็ได้มาจำนวนหนึ่งก็เพิ่งได้มาแม่นบ่
ค่ะ แมนค่ะ
เอาบัดนี้พอจะได้มานี่เฮาจังไดแน่บัดนี้เฮาหยอดอย่างเดียวถึงจังได
เฮาหยอดแล้วเฮากระตุกกา
โอ้สำหรับข้าวที่เฮาได้มานี่คือ
แปลงหยอดคันหน้าโน้น เฮาหยอดไปก่อน
เฮาหยอดนี่
ค่ะ
คือพื้นที่อยู่หม่องนี้คือหยอดนี่
ค่ะ แล้วเฮากระตุกกาพื้นที่อยู่นี่ประมาณไร่กว่าค่ะ
นี่พื้นที่เท่าไหร่นี่ ประมาณไร่กว่าครับพี่น้องอันนี้คือหยอดเนาะ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งคือว่าตกก้าเด้
ตกกาค่ะ
ตกก้านี่ประมาณเท่าไหร่
ตกกานี่ดำประมาณสิบเอ็ดไร่ค่ะ
ดำประมาณสิบเอ็ดไร่
ค่ะ
ตอนนี้ดำไป
สีดำอีกอาทิตย์หนึ่งค่ะ
อ๋ออีกอาทิตย์หนึ่งนะครับเดี๋ยวถ้านุ่มขวัญชัยว่าเจเกษตรพร้อมทีมงานนะครับคันว่างก็สิว่าเบิ่งน้องนุ่งนะครับเพิ่นดำเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาส่วนแปลงตรงนี้อ่าคุณน้องครับก็เลยอยากสิสอบถามว่าเฮาตั้งใจให้เป็นหน้าหยอดแบบนี้บ่
แม่นค่ะ
ฮึเป็นจังไดลักษณะ
เพราะว่าดินตรงนี้มันมันสิบ่มีน้ำขังกันสิล้อดำมันก็ซ่าไหมคะเขาเลยต้องหยอดก่อนไหมคะ
อืม หยอดเอาถ้าพื้นที่หม่องนี้มันมันโน่นมันลุมปานใดนะ
หน้าโนโน่นค่ะ คือปกตินี่สิบ่มีน้ำทั้งสามไฮแต่ว่าปีนี้ฝนดีปกตินี่สิบ่มีหญ้าเพราะว่าแต่ว่าปีนี้ฝนดี
เออ
มันเก็บหญ้าบ่ทันไหมคะ
อืม อืมอืม
เขาก็เลยไถเป็นบางส่วน เพื่อที่จะดำใหม่
เออเออ โอ้หลังจากที่เฮาเฮ็ดไปนี่มันสิมีน้ำอยู่ตินี่ขนาดตอนนี้บ่มีน้ำ
บ่เก็บน้ำเลยค่ะรอน้ำฝนอย่างเดียวแต่ว่าบ่ขัง พื้นที่ตรงนี้บ่ท่วมขัง
เอานั่นก็แสดงว่าเป็นหน้าไฮ่จังซี่ติ
หน้าโนน
หน้าโน่น
แม่นค่ะ
เราเราเฮาสิได้เกี่ยวบ่ในความคิด
ได้เกี่ยวเพราะว่าเฮ็ดมาแล้วสุปี
เฮ็ดเฮ็ดมาแล้วซุปีคือได้เกี่ยวแต่ว่าน้ำไม่ขัง
ค่ะ น้ำบ่ขังรอน้ำฝนตรงนี้มันบ่จำเป็นจะต้องน้ำขังไหมคะเขาเขาเหมือนมะลิร้อยหาหรือสิบหาค่ะ
อืมอืม อืมอืมอืม
สิเกี่ยวได้โดยที่รอน้ำฝนอย่างเดียว
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เขาเป็นพืชที่บ่แม่นต้องการน้ำเด้ค่ะ
อ
ที่จริงบ่ได้ต้องการน้ำมากมายเขาสิต้องการน้ำเพียงแค่ระยะที่เขาจะรับร่วงอะค่ะที่จริงเขาต้องหยอดหน่อยก็นี่
ื มครับแม่นแม่นแม่น ใช่
แต่ว่าปีนี้เม็ดเขาลงหลายเขาก็เลยปล่อยเลยตามเลยกอเดียวยิ่งแตกกอค่ะ
อืมปล่อยเลย อืมนี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะเฮาหยอดตั้งแต่มื้อใดนี่ตั้งแต่วันเวลาใดเนาะ
ค่ะ ปีนี้หยอดค่ะ ปีนี้หยอดวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาค่ะ
ยี่สิบห้าพฤษภาช่วงนี้
ปกติจะหยอดสิบพฤษภาปีนี้ฝนดีเฮ็ดจ้า
อืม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 
ค่ะ แต่ว่ากสิได้เกี่ยวคือเก่าค่ะบ่เกิน
อืมอืม ครับ
ต้นพฤศจิกาค่ะ
อ๋อครับ
กับปลายปลายตุลาถึงต้นพฤศจิกา
ครับที่เฮาเฮ็ดเป็นปีแรกแม่นบ่
ค่ะ
มันเป็นจั่งใดแน่มันคือเป็นตาสอนแท้สำหรับลักษณะของกอ
ต้นต้นเตี้ยต้นเตี้ยบ่สูงค่ะ ลักษณะของเขาสิสูงแค่ร้อยยี่สิบเส้น
คือหมายถึงว่าความสูงเต็มที่นี้ก็คือ
ตามค่ะ ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบก็สิเพียงแอวนี่ตัว
ค่ะ แม่นค่ะ ต้นเตี้ยค่ะ
เออต้นเตี้ยเนาะอืมอืมนอกจากนั้นมีคุณสมบัติอื่นอีกบ่
ต้นเตี้ย ค่ะ ต้านทานโรคดีกว่าร้อยห้านะคะพ่อ
โอ้ตอนต้านทานโรค
ค่ะ แล้วก็ได้หลายเพราะเขาบ่ล่มร้อยห้านี่จะล่ม
เออ
ความหอมกับใกล้เคียงกันค่ะ
เอ
ความหอม
อแมนแมนแมนครับเพิ่นเปรียบเทียบกับข้าวหอมมะลิเนาะ
ค่ะ
ผลปรากฏว่าข้าวหอมสยามนี่สิมีคุณสมบัติหนึ่งคือต้นเตี้ย
ค่ะ
ถ้าต้นเตี้ยนั้นนะครับก็จะตอบโจทย์ตรงที่ว่าไม่ล้ม
เขาบ่ล่ม
เออเออ
แล้วก็ได้หลายหลายบ่ล่มทับห่วมแม่นค่ะพ่อ
ผลผลิตสูง เขาบอกว่าได้สูงกว่ามะลิถึงสองจุดหนึ่งเท่า
ร้อยห้าใช่
ครับผมและนอกจากนั้นนะครับเรื่องของต้านทานโรค
ค่ะ
ต้านทานต่อความแห้งแล้ง
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งยิ่งสภาพแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่เห็นไหม
ใช่
นี่
ก็นำฝนยางเดียว
ดินแห้งกินกินแบบนี้นะครับ
ฝนตกมากค่ะบ่ค่ะ
ก็สามารถสิต้นใหญ่ขนาดนี้ครับพี่น้องครับนี่เป็นแต่สอนให้เนาะได้จักมือแล้วครับนี่
เดือนกว่าค่ะพ่อ
เดือนกว่าๆครับพี่น้องครับนี่เนาะอ่าบัดนี้อายุการเก็บเกี่ยวนี่เฮาเข้าสีเกี่ยวช่วงไหน
พร้อมกอคอ จะเกี่ยวประมาณต้นพฤศจิกาค่ะ เกี่ยวพร้อมกอขอสิบห้า
โอ้เกี่ยวเกี่ยวพร้อมมะลิดอกก็ขอสิบห้า
แม่นค่ะพ่อ
อืม
มันก็เลยเอิ่นว่าคล้ายๆว่าเขาดอก
เขาดอเนาะเอาครับผมเอาเบื้องต้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอขอบพระคุณนะครับน้องตุ๊กนะครับอย่างมากเลยทีเดียวครับผมครับผมครับเอาครับพี่น้องครับนี่เนาะสำหรับข้าวหอมสยามนะครับแปลงนี้นะครับของน้องนุ่งนะครับทางอำเภอเมยวดีนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดของเราครับผมนี่นี่เบื้องต้นนะครับให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปนะครับได้มาเห็นเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่แปลกใหม่ก็คือลักษณะของนาหยอดครับพี่น้องครับนี่เนาะไม่ได้เห็นโดนหรอกครับลักษณะของหน้าหยอดนะครับหน้าโคกแบบนี้เนาะครับพี่น้องครับนี่เนาะและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวสายพันธุ์ใหม่ของเรานะครับบ่เสือเลยว่านะครับในลักษณะของดินแห้งๆแบบนี้ดินโคกๆแบบนี้นี่ข้าวสายพันธุ์นี้นะครับที่สามารถเจริญเติบโตได้ดีขนาดนี้นะครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาส่วนรายละเอียดต่างๆความคืบหน้านะครับสิเป็นยังไงเดี๋ยวหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมทีมงานนะครับก็สิมาติดตามครับความเคลื่อนไหวความคืบหน้านะครับสำหรับข้าวเจ้าสายพันธุ์ใหม่ของเรานะครับข้าวหอมสยามในโอกาสต่อไปก็แล้วกันนะครับเอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานพร้อมกับอีพออีแม่ครับพร้อมกับน้องตุ๊กนะครับขอลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบุ้ยพี่น้องครับนี่เป็นตาสอนครับบ่นี่กอเข่าเนาะข้าวหอมสยามครับผม
ค่ะ